สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้จะมาสอนวิธีการหั่นไก่นะคะ ในแบบของตัวเอง ก็คือแต่ละบ้านก็คงจะต่างกันไป วิธีการก็คือลงมีดไปตรงส่วนที่มันจะเป็นข้อ คือพอลงไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นกระดูกสีขาวใช่ไหมคะ กระดูกอ่อนให้ลงตรงนั้นไปเลย มันจะตัดง่ายมากนะคะ ก็คือค่อยๆลงไปก่อน พอเห็นส่วนสีขาวเนี่ยก็ตัดลงไปค่ะ แล้วก็ควรจะหามีดที่คมหน่อยนะคะ อันนี้เผอิญว่าเพิ่งเปิดมีดใหม่ แล้วก็ตกใจเหมือนกัน พอตัดแล้วทำไมตัดง่ายจังเลย ก็คือถ้ามีดคมเนี่ยยังไงก็หั่นง่ายค่ะ ก็หั่นตามนี้นะคะ หาส่วนที่มันเป็นข้อค่ะ ตัดตรงช่วงข้อออกแล้วมันจะง่ายมาก อย่างส่วนตรงกลางเนี่ยถ้ามีดคม โอ้โห ลงง่ายมากเลยค่ะ
Done? Can I play this?
No.
ก็ตัดส่วนหนังส่วนไขมันออกหน่อยนะคะ
The last sentence.
Okay.
Okay.
นี่ก็ลงตรงข้อ อาจจะไม่สวยงามแต่ว่าก็ใช้ได้นะ <coughs> ส่วนตรงกลางก็คือหั่นอย่างนี้เลยง่ายๆค่ะ ขณะที่ทำอยู่ก็มีช่างเขาจะมาตรวจถังดับเพลิงนะคะ แต่ก็บอกให้เขารอก่อนเพราะว่าถ่ายคลิปแล้วก็อยากจะทำให้มันเสร็จ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว